ก่อนจะไปเริ่มรับชมคลิปกันนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันหน่อยแล้วกันนะครับ
หากคุณกำลังมองหาร้านเติมเกม eFootball ที่ถูกกว่าเติมเองต้องนี่เลย ขอแนะนำเพจ แบ็กเติมเกม รับเติมเกมถูกทะลุมิติ ถูกและคุ้มกว่าเติมเองอย่างแน่นอน และที่สำคัญสามารถเติมได้ทั้ง สอง ระบบ ไม่ว่าจะเป็น Android หรือ iOS ก็สามารถเติมได้เช่นกัน หมดเวลากับการเติมแบบเก่าไม่ต้องฝากเปิดแพ็คอีกต่อไป รวดเร็วและปลอดภัยมีเสร็จหลังการเติมร้านเปิดมานานกว่า สิบ ปี จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายใครสนใจก็สามารถทักไปได้เลยนะครับ ระวังเพจปลอมกันด้วยนะครับ
โอเคผมก็สวัสดีอีกรอบเลยกันนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ RETURNz Studio กันเหมือนเดิมทุกคนก็จะมาทำการอัปเดตข่าวสารของ eFootball สองพันยี่สิบสาม โซน mobile หรือฝั่งมือถือกันเหมือนเดิมนะครับ ในส่วนของคลิปนี้ก็ทำการสอนอัพค่าพลังนักเตะแพ็คใหม่ที่เพิ่งถูกเพิ่มเข้ามานะทุกคนก็คือ สอนอัพค่าพลังและก็แนะนำแนวทางการอัพค่าพลังของนักเตะทั้งหมดนะครับก็มาดูเลยกันนะครับว่าจะมีใครค่าพลังตันเท่าไหร่กันบ้างเรามาทำการรับชมในคลิปนี้เลยแล้วกันนะครับ ก่อนรับชมคลิปกันก็มาเริ่มทุกคนฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันหน่อยแล้วกันนะครับเรามาเริ่มรับชมกันเลยครับทุกคน ก็คลิปนี้นะครับเป็นการสอนอัพค่าพลังของแพ็คปืนใหญ่อาร์เซนอลที่เพิ่งถูกเพิ่มเข้ามาวันนี้นะทุกคนสำหรับ Club Selection ของปืนใหญ่อาร์เซนอลนะครับ ก็มีมาทั้งหมด แปด คนเลยด้วยกันนะครับนำทัพโดยกราเบรียลเชซุสนะครับกราเบรียลมาติเนลลี่อารอนแรมเดลโทมัสปาเตนะครับซินเซนโก้ทุกคนจอร์จินโยนะครับโทมิยาสุแล้วก็ปิดท้ายด้วยร็อบโฮลดิ้งนะครับอันนี้คือแปดนักเตะของปืนใหญ่อาร์เซนอลที่เพิ่งถูกเพิ่มเข้ามานะครับ ก็เปิดได้ทั้งหมด สาม ครั้งเหมือนเดิมนะครับเปิดได้ใครกันแล้วบ้างหรืออยากได้ใครกันบ้างก็ลองคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้เลยนะครับ เรามาดูในส่วนของแนวทางการอัพค่าพลังหรือว่าวิธีการอัพค่าพลังของนักเตะกันบ้างแล้วกันนะครับ มาเริ่มรับชมกันเลยทุกคน เริ่มที่คนแรกนะครับเป็นในส่วนของกราเบรียลเชซุสนะครับมาตำแหน่งของกองหน้าตัวเป้าทุกคนเป็นนักเตะที่ค่าพลังเยอะที่สุดในแพ็คนี้นะครับก็ตันอยู่ที่ เก้าสิบเก้า เลยนะครับสำหรับกาเบรียลเชซุสก็สามารถอัพตามนี้ได้เลยนะครับจะได้ค่าพลังสูงสุดอยู่ที่ เก้าสิบเก้า แล้วก็เหลือแต้มอัพ playstyle หนึ่งแต้มนะครับสำหรับกราเบรียลเชซุส ต่อมาคนที่ สอง เป็นชินเซนโก้นะครับมาตำแหน่งของแบ็กซ้ายทุกคนหรือว่า แอล บี นะครับก็สามารถอัพตามนี้ได้เลยเช่นกันนะครับจะได้ค่าพลังสูงสุดอยู่ที่ เก้าสิบหกครับทุกคนเลยก็เหลือแต้มอัพ playstyle หนึ่งแต้มเลยด้วยกันนะครับ และคนต่อมาคนที่ สาม เป็นโทมัสปาเต้คนมาตำแหน่งของกองกลางตัวรับหรือว่า ดี เอ็ม เอฟ นะครับก็สามารถอัพตามนี้ได้เลยเช่นกันนะครับจะได้ค่าพลังสูงสุดอยู่ที่ เก้าสิบหกครับทุกคนเลยก็เหลือแต้มอัพ playstyle หนึ่งแต้มนะครับสำหรับโทมัสปาเต้ตำแหน่งของกองกลางตัวรับหรือว่า ดี เอ็ม เอฟ นะครับ และต่อมาคนที่ สี่ เป็นกราเบรียลมาติเนลลี่เป็นคนมาตำแหน่งของวิงแบ็กฝั่งซ้ายหรือว่า แอล เอ็ม เอฟ นะครับ ก็สามารถอัพตามนี้ได้เลยเช่นกันนะครับจะได้ค่าพลังสูงสุดอยู่ที่ เก้าสิบเจ็ดครับคนแล้วก็ไม่เหลือแต้มให้อัพ playstyle นะครับ และต่อมาคนที่ ห้า เป็นในส่วนของอารอนแรมเดลครับทุกคน มาตำแหน่งของผู้รักษาประตูหรือว่า goalkeeper นะครับก็สามารถอัพตามนี้ได้เลยเช่นกันนะครับจะได้ค่าพลังสูงสุดอยู่ที่ เก้าสิบหก แต่ว่าไม่เหลือแต้มให้อัพ playstyle นะครับสำหรับอารอนแรมเดลนะครับ ต่อมาคนที่ หก เป็นโทมิยาสุทุกคนมาตำแหน่งของแบ็คขวาหรือว่า อาร์ บี นะครับก็สามารถอัพตามนี้ได้เลยเช่นกันนะครับจะได้ค่าพลังสูงสุดอยู่ที่ เก้าสิบสี่ และก็เหลือแต้มอัพ playstyle หนึ่งแต้มนะครับ และคนต่อมาเป็นในส่วนของจอร์จินโยทุกคนมาตำแหน่งของกองกลางตัวรับหรือว่า ดี เอ็ม เอฟ นะครับก็สามารถอัพตามนี้ได้เลยเช่นกันนะครับจะได้ค่าพลังสูงสุดอยู่ที่ เก้าสิบห้า และก็เหลือแต้มอัพ playstyle หนึ่งแต้มเลยด้วยกันนะครับ ปิดท้ายด้วยคนสุดท้ายเป็นในส่วนของรับ Holding นะทุกคน ก็สามารถอัพตามนี้ได้เลยเช่นกันนะครับ จะได้ค่าพลังสูงสุดอยู่ที่ เก้าสิบสอง แล้วก็เหลือแต้มอัพ playstyle หนึ่งแต้มนะครับสำหรับ Holding ตำแหน่งของกองหลังเซนเตอร์แบ็กหรือว่า ซี บี นะครับ ก็ทั้งหมดทั้งมวลประมาณนี้นะครับสำหรับนักเตะของปืนใหญ่อาร์เซนอลที่เพิ่งถูกเพิ่มเข้ามาวันนี้นะครับก็เปิดได้ทั้งหมด สาม ครั้งเช่นเคยนะทุกคน เปิดได้ใครกันแล้วบ้างหรือว่ามีใครเปิดกันแล้วก็สามารถอัพตามที่ผมไล่เรียงไปได้เลยนะครับจะได้ค่าพลังที่สูงที่สุดนะทุกคน ก็ทั้งหมดทั้งมวลประมาณนี้แล้วกันนะครับ หากผิดพลาดประการไหนก็ต้องขออภัยไว้ด้วยแล้วกันนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
It forward.